เนี่ยเราสามารถทำนี้ได้เลยจ้ะ เราเอาแป้ง เราดูว่าจะต้องใช้แป้งอะไร เช่นเราเอาแป้งสัตว์ เอาแป้ง เอาแป้งมันสำปะหลัง เอาแป้งมันสำปะหลังพูดว่า อัตราส่วนแป้งมันสำปะหลังห้าสิบ ห้าสิบกรัม หรือห้าร้อยกรัมห้าร้อยกรัม แป้งสาลีอาจจะใส่เข้าไปนิดหน่อยสัก สัก สักห้าสิบกรัมหรือว่า หรือว่า คือมันอยู่ที่ว่าเราจะให้ออกมาในรูปแบบไหนอะฮะ ก็ให้มีแป้งมันสำปะหลังแป้งสาลีแล้วก็ แป้งข้าวโพด โดยเราไปดูสูตรของการทำข้าวเกรียบอะ แล้วเราเอามิโซะเนี่ย ใส่เข้าไปใน ในการผสมแป้งเนี่ยแหละจ้ะ ปกติแล้วเขาจะใช้พวก พวกกุ้ง หรือบางทีก็ใช้พวก เนื้อปลาจ้ะ ถ้าแป้ง แป้งมันสำปะหลังห้าร้อยกรัมเนื้อปลาก็ ประมาณสามร้อยห้าสิบกรัมอย่างเงี้ยฮะ แล้วถ้าเป็นกุ้งก็ ก็ประมาณประมาณเนื้อปลาเนี่ยแหละจ้ะ มันแล้วแต่ว่าเราจะให้ออกแบบออกมาในรูปแบบไหนอะ ส่วนเราเองเราก็ใส่ สิ่งที่ไม่ใช่ซากสัตว์นะฮะเราก็ใส่มิโซะได้จ้ะ ใส่มิโซะหรือจะใส่ กะปิของเราก็ได้ แบบวันนี้ฮะ ที่มีเขาเขาก็ถามว่า เวลาทำกล้วยทอดเนี่ย จะต้องทำไงกล้วยทอดเราก็ต้องไปดู กล้วยแขกไงนะ เราต้องดูสูตรของ ของแป้งจ้ะว่าแบบไหนดีแบบไหนพอดีที่เราต้องการ ซึ่งในปัจจุบันเขาจะมีสูตรหลักๆอยู่จ้ะที่เขาผสมแล้ว หรือว่าที่ที่ผสมเองอ่ะเขาจะมีสูตรมาตรฐานอยู่ แล้วเขาจะมีการใส่กะปิลงไปด้วยจ้ะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็เป็นเรื่องปกติง่ายๆก็คือ เมื่อเราเอากะปิเนี่ยไปคั่ว หรือเอากะปิไปไปทอดอย่างเงี้ยเพราะกะปินั้นก็คือ ของที่ได้จากกุ้งจากเคยอ่ะ จากสัตว์ที่ ที่มีเปลือก เปลือกแข็งอ่ะ แล้วเมื่อถูก ความร้อนเขาก็จะระเหยมีกลิ่นออกมาแล้วก็มีความหอม ดังนั้นเวลาทำกล้วยแขก ง่ายมากเลยแล้วก็ แล้วก็ดูแป้งที่เขาผสมแล้วดีที่สุดที่เราชอบอ่ะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆคือจะมีการแช่น้ำปูนใสเพื่อให้กล้วยเขา เขาไม่เละ การแช่น้ำปูนใสจะทำให้โครงสร้างของ กล้วยเขาคงตัวจ้ะ ถ้าเราเห็นกล้วยเละๆเงี้ยให้แช่น้ำปูนใสนานๆกล้วยเขาก็จะไม่เละ โครงสร้างของปูนจะเข้าไปใน ในเนื้อกล้วย ทำให้เขาคงสภาพไม่เละนั่นเองจ้ะ แม้แต่การดองเหมือนกันจ้ะ ปกติการดองเกลือ ผลไม้ที่ดองเขาจะเละอยู่แล้วเพราะว่าเกิดการย่อยสลาย ก็มีวิธีคือต้องแช่น้ำบุญใสก่อน แช่เข้มข้นมาก ก็จะคงสภาพของผลไม้นั้นได้มาก แล้วก็มีความกรอบด้วยซ้ำ แล้วก็ดองไปนานๆก็ยังเป็น ยังเป็นหนำเลียบดองอยู่เลยหรือยังเป็นมะกอกดองอยู่เลย หรือหรือยังเป็น เป็น สมอจีนสมอไทยดองเนี่ยฮะ หรือ หรือจะดองเกลือ ที่เป็น ผลไม้แบบ มะม่วงเนี่ยมะม่วงดองไม่ให้เละก็ต้องแช่น้ำปูนใสนั่นแหละ คำว่าแช่น้ำปูนใสนี่เรา เราบางทีเราใส่น้ำปูนใสลงไปเลยก็ได้ ไม่ใช่ว่าแช่แล้วแล้วค่อยเอามาดองเกลือเงี้ย เราสามารถใส่น้ำปูนใสลงไปใน ขั้นตอนที่เขามีเกลืออยู่แล้วก็ดองไปเรื่อยๆอย่างนั้นก็ได้อะ แล้วบางทีเขาไม่จำเป็นต้องไปต้มน้ำ ไม่จำเป็นต้องไปต้มน้ำร้อนให้เดือดให้ฆ่าเชื้ออะไรไม่จำเป็น เพราะว่าเกลือเขา รักษา ควบคุมเชื้ออยู่แล้วฮะไม่ให้เน่าเสีย ให้เขาแบบเค็มๆขึ้นไปอย่างนั้นนะฮะ ดังนั้นกล้วยทอดกล้วยแขก ก็เพียงแค่เราเลือกแป้งดีๆส่วนขั้นตอนของกล้วยเราจะแช่น้ำปูนใสก็ยิ่งดี หรือว่าใน มีน้ำปูนใสใส่เข้าไปในแป้งด้วยก็ได้ ก็แล้วแต่ หาความพอดีจ้ะ แทนที่เราจะใส่พวกเบกกิ้งโซดาที่ทำให้กรอบ มันมีวิธีหลากหลายเลยจ้ะ แล้วก็ส่วนทำให้อร่อยเราก็ใส่ เต้าหู้วิตามินใส่เข้าไป เขาก็จะหอมแล้วกันเนี่ยเขาจะอร่อย เขาจะออกมาอร่อยเลย อร่อยยังไงอร่อยก็เหมือนกับ ที่เขาทำเลที่ทำจากมันฝรั่งนะฮะ อร่อยงั้นละจ้ะ เพราะว่าเขามีกรดอะมิโนจ้ะ เขามีกรดอะมิโนที่เป็นกรดกลูตามิกอ่ะ หรือบางคนเขาจะมีพิเศษจ้ะ ทำกล้วยแขกนี่แหละจ้ะ เอาผงชูรสใส่จ้ะ อร่อยเลย อย่างนี้ก็ได้ หรือเขามีพิเศษคือเขาใส่น้ำปลาด้วย ใส่กะปิเนี่ยฮะ เรากล้วยอร่อยเลย ซึ่งของพวกนี้นี่ เราจะสังเกตว่าเอ๊ะทำไมทอดกล้วยแขก ก็มีสูตรแป้งเหมือนกันแต่ทำไมอันนี้อร่อยอันนั้นไม่อร่อยอย่างนี้ไง เนี่ย แล้วบางทีเขาไม่บอกเพราะถ้าบอกก็ไม่กิน ที่ไม่กินเพราะไม่รู้ แต่ผู้รู้เขาก็ทำดี มันก็เป็นอย่างนี้ คือสร้างปัญหาตลอดกิเลส ดังนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยเราก็เตรียมแป้งทำเหมือนกับทำ ทำข้าวเกรียบนี่แหละจ้ะ เราไม่ใส่ซากสัตว์ไม่ใส่พวกกุ้งไม่ใส่พวกปลา หรือบางพวกเนี่ยเขาก็ไปใส่พวกซากหมูด้วยก็มีเหมือนกันนะ แต่เราไม่ใส่เราก็ใส่มิโซะจ้ะ แล้วเราก็ เราจะใส่มิโซะแล้วก็ใส่ กะปิของเราเข้าไปด้วยก็ได้ หรือเราจะใส่ แล้วเราก็จะใส่ เต้าหู้วิตามินใส่เข้าไปด้วยก็ได้ อย่างเงี้ย แล้วขั้นตอน เมื่อเขานวดแป้งแล้วเขาจะขึ้นรูป ขึ้นรูปให้ให้เป็นลำ ลำ เป็นแท่งอะแท่งยาวๆ เพื่อจะเอาไปนึ่งจ้ะนึ่งให้สุก พอสุกแล้วก็ไปแช่ตู้เย็น คืนหนึ่ง จากนั้นก็จะเอามา เอามาสไลด์ เอามาสไลด์เป็นแผ่นๆนะฮะ ตากแห้ง เอามาตากแห้งให้แห้งแล้วจากนั้นค่อยเอาไปทอดเป็นข้าวเกรียบ ซึ่งของที่ว่ามาเนี่ยครับ พอขั้นตอนที่เรานึ่งสุกแล้วเนี่ย เราสามารถเก็บไว้ได้นานจ้ะ แล้วเราเอามาใช้เราอาจจะใช้วิธีคือ เอามาหั่นเป็นชิ้นๆน่ะ หั่นเป็นชิ้น เป็นเหมือนเหรียญอย่างเงี้ยก็ได้หรือจะเอามา เอามาเป็นรูปร่างอื่นก็ได้หรือทำเป็นบล็อกอื่นๆก็ได้ คือมันคือเราต้องดูว่ารสชาติเป็นยังไงฮะ ถ้ารสชาติเป็นแบบนี้อ๋ออย่างนี้เป็นลูกชิ้นนี่ก็เป็นลูกชิ้นได้เลยจ้ะ เป็นลูกชิ้น ที่เป็นลูกเต๋าหรือเป็นลูกชิ้นที่เป็น ที่เป็นเหมือนเหรียญหนาๆเงี้ย ไม่จำเป็นว่า เราจะไป ตากแดดให้แห้งแล้วก็ แล้วก็เอาไป เอาไปทอดจ้ะ หรือบางทีเราอยากอาจทอดเป็นข้าวเกรียบก็ได้ นี่ฮะเราก็มีลูกชิ้นแล้วเนี่ย เวลาเราทำก๋วยเตี๋ยว ทำก๋วย ทำก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ใส่ซากสัตว์ ทำ เกาเหลาอ๋อไม่ใช่เกาเหลาเอาเกาเหลาก็ได้ที่ไม่ใส่ซากสัตว์หรือว่า เราจะเอาของที่เราทำเนี่ย เอาไป เอาไปผัดเอาไปแกงอะไรได้หมดเลย หรือ เราไม่เราไม่มีมิโซะหรือเราไม่ใช้มิโซะหรือทำอีกสูตรอื่นก็คือ เราเอา ถั่ว ถั่วลูกไก่อะฮะ มาทำให้สุก การทำให้สุกก็ต้องมีการคือไม่รู้ทำให้สุกก็ทำไงนะ หรือว่าเขาแช่น้ำก่อนแล้วก็เอาไปนึ่งหรือเอาไปต้มเราไม่รู้นะ แล้วเราเอามาบด บดแล้วก็ไปปนกับ แป้งที่เราว่ามาเนี่ยจ้ะ คือคือแป้งเนี่ยจะทำให้เขาขึ้นรูปขึ้นมาจ้ะ คือแป้งนี้เขาจะมีคุณสมบัติในการยึดเกาะ โดยเฉพาะแป้ง มันสำปะหลังจ้ะ เวลาเขา เขา เขาจะติดเอากระดาษติดประกาศกับ กับเสาหรือว่าเสาไม้หรืออะไรเงี้ยนะคือใช้เป็นกาวอะฮะเขาใช้แป้งมันสำปะหลังทำเป็นกาวจ้ะ สมัยก่อนโอ้โหทำกันจังเลยเออหรือว่าทำเป็นกาวเอามาติดพวก พวกกระดาษ เบาๆที่ทำเป็น ทำเป็น ทำเป็นว่าวอะฮะสมัยก่อนเนี่ย แล้วก็ทำกาวโดยใช้แป้งมันสำปะหลังเนี่ยครับทำกาว นั่นก็คือสำปะหลังมีคุณสมบัติในการยึดติดอ่ะ นั้นเราทำ ทำไงให้เกิดการยึดติด หรือกรณีที่แบบของน้องไผ่ พอน้องไผ่ได้ วัตถุดิบของน้องไผ่แล้ว ว่าแบบนี้ดี ก็ผสมแป้งแบบที่เราว่ามาเมื่อกี้ฮะ เราไปนึ่งสุก พอนึ่งสุกแล้ว ก็จะเป็นรูปแบบของลูกชิ้นเลย แล้วรูปแบบของลูกชิ้นเนี่ยเมื่อเขาสุกแล้วเนี่ยนะเขาค่อนข้างจะ จะจะคงตัวแล้วเนี่ยฮะ เราไปใส่ในน้ำก๋วยเตี๋ยวใส่ใน ราเมง ใส่ในอะไรสารพัดเลยฮะ หรือเราจะทำให้เป็นลูกเต๋าทำให้เป็นเส้น ได้หมดเลย หรือว่า จะใช้วิธีทอดแบบ ทอดแบบไม่แห้งฮะถ้าเป็นข้าวเกรียบเนี่ยเขาจะต้องตากแดดแห้งแล้วไปทอด ก็จะเป็นรสชาติอีกแบบนึง แต่ของเรานึ่งสุกแล้วเราเก็บไว้ในตู้เย็น ถ้าจะเก็บไว้นานก็แช่ แช่ช่องแข็ง หรือถ้าเก็บปกติก็เก็บไม่ได้นานอยู่แล้วล่ะ เราจะเอาแบบนั้นมาทอดก็ได้จ้ะ เขาก็จะเป็นรสชาติแบบ ของที่ ไม่แห้งแล้วมาทอดอย่างเงี้ยจ้ะ ผมมันมีสารพัดเลยจะว่าเราจะทำอะไรจ้ะเพียงแค่เรารู้ รู้ว่าเขาทำอะไรแล้วเราจะพัฒนาอะไรเรารู้ไปหมดอะฮะ หรือจะรู้ขึ้นมาเองอะ ด้วยการ บังคับควบคุมสั่งการจากศูนย์กลางกรมประถมแรกสามท่านไปถึงคุณพุทธโล แม้แต่การบ่มแป้งนี้ก็ตามจ้ะปกติแล้วเมื่อเมื่อเขานวดแป้งแล้วก็ขึ้นรูปเพื่อจะไปนึ่งอ่ะ เราสามารถที่จะใส่ยีสต์จ้ะ ใส่ยีสต์แล้วก็ ถ้ากรณียีสต์เราต้องใส่น้ำตาลเข้าไปด้วย แล้วเราก็เอาไป ไปบ่ม ไปบ่มให้เขามี มีฟองอากาศนะฮะเหมือนกับ เขาทำขนมปังอะไปบ่มตามสูตรที่เขาขนมปังว่าเขาบ่มยังไงเวลาเท่าไหร่อะไรฮะ ทำตามนั้น แต่ส่วนผสมเมื่อกี้เราทำแบบเรา แล้วจากนั้นค่อยเอามานึ่ง พอมานึ่งแล้วก็ ก็จะเป็นลูกชิ้นอีกแบบหนึ่งเลยจ้ะ จะเป็นเนื้ออีกแบบหนึ่งอะ เนื้อที่มีอากาศอยู่ข้างในด้วย ดังนั้นของแต่ละอย่างเราต้องรู้ว่าเขาทำงานยังไงอะไร แล้วเราจะทำอะไรกับของนั้นๆเอามาใช้ประโยชน์อะไร คือมีอะไรทำเยอะแยะเลยจ้ะ แต่ที่ว่ามานี่เราไม่ได้ทำเลยนะ เพราะว่า เพราะว่าที่เอาเวลามาทำงั้นมันก็ มันยัง มันยังมีเวลาไปทำอื่นๆอยู่ไง ยังอยากจะค้นคว้าเรื่องอื่นๆอยู่อะ ตอนนี้กำลังค้นคว้าเรื่อง เรื่องปุ๋ย เรื่องปุ๋ยเคมีพวกเนี้ย ปุ๋ยเคมีไม่ได้เป็นพิษ ปุ๋ยเคมีไม่ได้ทำให้ดินเสีย มันไม่ถึงว่า ถ้าใส่ไม่มาก แล้วก็ปุ๋ยเคมี เราก็ต้องไปรู้ว่าจริงๆแล้วปุ๋ยเคมีมาจากไหน แล้วเป็นอะไรกันแน่จ้ะ แล้วเราถึงจะรู้ว่า ใช้ได้ไหมหรือใช้ไม่ได้ แต่สิ่งที่เป็นพิษก็คือสารพิษนะฮะ เคมีที่เป็นพิษนะฮะ ตัวนั้นนะคือเป็นพิษ ก็ ก็เหมือนอย่างคำว่าเคมีเนี่ย หรือ หรือบางที เคมีที่ได้จากพืชเนี่ย พอ พอเข้ามารวม รวมเป็น รวมเป็นธาตุอาหารของพืชเนี่ย เขาจะรวมอยู่ในกลุ่มของ ของปุ๋ยเคมีนะ เขาจะ เขาจะเรียกชื่อใหม่ว่าเป็นปุ๋ยเคมี ที่ ที่เขาพูดอย่างนั้นเพื่อว่า มันจะเอาไว้ในการคำนวณปริมาณจ้ะ เลยต้องเรียกว่า ว่าปุ๋ยเคมี แต่ตัวจริงๆแล้วอ่ะ เขาเอามาจาก เอามาจากพืช หรือบางทีก็เอามาจากสัตว์ เอามาจากแร่ธาตุ แร่ธาตุที่ ที่อยู่ปกติเนี่ย ที่ไม่เป็นพิษ แต่เวลาเอามาเพื่อจะ เพื่อจะใส่ให้กับพืชเนี่ย เขาจะ เขาจะต้องเรียกว่าปุ๋ยเคมี ดังนั้นคำว่าปุ๋ยเคมีนี้ ถ้าไม่ไปศึกษาจริงจะไม่รู้ว่าคืออะไรนะ จะไม่เข้าใจว่ามาจากไหนหรืออะไรหรือแยกเป็นยังไงอะไรไง จะไม่รู้เรื่องเนี่ย เนี่ย จะทำให้เรารู้เข้าไปเรื่อยๆจ้ะ คือเรา เราก็เป็นไปตามบริษัทชาติเด็กคุณพุทธโลนั่นแหละฮะ ว่าจะให้ยังไงเป็นไงต่อ รูปแบบของ อ๋อ จริงๆด้วยนะ พอเราพูดอย่างนี้ แสดงว่าก็เป็นการ การที่เขาทำพวก พวกอาหารเจนั่นแหละที่เขาทำเป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ยฮะเขากรรมวิธีก็เหมือนที่เราว่ามาเมื่อกี้ แต่ปรากฏว่า ไอ้ที่เราว่าเมื่อกี้เราไปเอาตามวิธีการทำข้าวเกรียบจ้ะ แล้วเราก็ เราก็รู้ว่าอืมเวลาจะทำ ทำลูกชิ้นทำ ปลาทำนู้นนี้เวลาขึ้นรูป เราก็ขึ้นรูปโดย การทำเหมือนข้าวเกรียบอย่างเงี้ยก็ได้จ้ะ เดี๋ยวพอเราทำเงี้ยเราจะมี มีวัตถุดิบเตรียมไว้แบบ หลากหลายเลยอะ ว่าเราจะเอาแบบไหนเลย จะเอาแบบ ที่รสชาติแบบ ถั่วลูกไก่ เป็นลูกชิ้นถั่วลูกไก่เงี้ยก็ได้จ้ะ แล้วก็มีความพิเศษเลยล่ะ หรือจะจะเป็นแบบเหมือนกุ้งอย่างเงี้ยฮะลูกชิ้นกุ้ง แล้วก็รสชาติก็ให้หลากหลายเลยเป็นต้นว่ามีความเค็ม มีความอร่อย มีความหวาน หรือจะเป็นลูกชิ้นแบบมีผักอยู่ก็ได้แล้วก็แค่ปั่นผัก หยาบๆใส่ปนเข้าไปในแป้งอะนะฮะ ขึ้นรูปมาก็เป็นลูกชิ้นผักแล้วอะ หรือจะใส่สาหร่าย ปั่นหยาบเข้าไปก็ได้ โอ้พอเป็นอย่างนี้นี่นะ เราสามารถ ทำเป็นร้าน ข้าวมันไก่เจก็ได้แบบที่น้องไผ่บอก ทำเป็นแบบที่น้องไผ่บอกทั้งหมดเลยอะแบบที่ พี่อัญชลี ที่น้องอัญชลีที่พี่ อัญญสาที่พี่นนวันที่พี่หมวย ได้คิดค้นขึ้นมาจ้ะ ทำเป็น ข้าวซอย โอ้โหนี่ไอ้ที่เราบอกไว้อะว่า เราเปิดเป็นร้านอาหารได้แล้วนะตอนนี้ฮะ สำเร็จแล้วอะเห็นไหมเร็วมากเลยนะเนี่ย โอ้แล้วร้านอาหารเราเนี่ยไม่สกปรกนะ ปัญหาหนึ่งของร้านอาหารคือเขาสกปรกมากเนี่ย ต้องใช้การทำความสะอาด มีไขมันที่จากสัตว์อะฮะ เราก็เลือกทำที่เป็นรูปแบบที่ง่ายที่สุดอะ แล้วที่เป็นลูกชิ้นหรืออะไรที่เขาทำบางทีก็ไม่ค่อยอร่อยนะจ๊ะ คือเขาก็ทำตาม ความชอบของเขาอะเขาชอบเขาคิดว่าอร่อยอย่างนั้นไง แต่เราอยากอร่อยอีกแบบหนึ่งไง งั้นเราทำเองดีที่สุดเลยว่าจะอร่อยยังไง ดังนั้นเราก็ทำแบบที่ว่ามาเนี่ยเราจะ ว่าสูตรมาตรฐานของเราแต่ละอย่างควรจะเป็นอะไร แล้วแต่ละอย่างเนี่ยก็เป็นวัตถุดิบเลยล่ะ เอามาเป็น ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ เอามาเป็น ผัดซีอิ๊วก็ได้ เอามาเป็น ผัดไทยก็ได้ โอ้แต่งานหนักเลยนะเนี่ย งานเนี้ย คือจะต้องแบบแข็งแรงจริงๆเลย ต้องสนุกสนานจริงๆอ่ะถึงจะทำได้จ้ะ ซึ่งงานอาหารนี่เขาก็หนักกันนะนะ แล้วก็มีผู้ที่เขาต้องการทานอาหารเจที่อร่อยอร่อยเนี่ยอะไรจ้ะเขามีอยู่ ในราคาที่ไม่แพง แล้วก็มีความรู้ด้วย เขามีอยู่จ้ะ มีผู้ที่ต้องการอยู่เยอะเลยล่ะ คือถ้าเรามีกำลังเมื่อไหร่นี่นะ โอ้โห มันเหนื่อยเลยล่ะจ้ะ ซึ่งเหนื่อยนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีจ้ะ เพราะว่า ได้รวบรวมรักษา BARAMI พระเดชคุณหลวงปู่สดโรมากๆเลย อาหารของ ของแบบ โรงเรียนอย่างเงี้ย ของเด็กอ่ะ เขาก็ได้ต้นแบบนี้ได้เลยจ้ะ ประโยชน์ที่เขาได้คือเขาไม่ต้องมาแบบสกปรก ไม่ต้องมา มาคุกคีกับซากคนซากสัตว์นะฮะ เขาก็ชอบอยู่แล้วอะ หรือไม่ก็เอาผู้ที่เขา เขาเห็นถึงประโยชน์ อืม ยังไงก็ ก็มีแต่ชอบนั่นแหละฮะ แต่ประเด็นก็คือมันเหนื่อยมากๆเลยล่ะ <laughs> เชิญเราคุยกันต่อได้จ้ะ